สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์พลอยปฏิพัทธ์ออโต้นะคะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็จะพามาชมนะคะ เป็น ISUZU MU-X เครื่อง 1.9 นะคะ DVD นะคะ เป็นมี Navigator ด้วยเกียร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้ เป็นรถปี 2019 นะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมออปชั่นภายในตัวรถและนอกรถกันเลยค่ะ คันนี้กระจังหน้าโครเมียมนะคะ มีไฟตัดหมอกแล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้านี่ค่ะ มีแม็ก ISUZU ติดมากับล้อรถเลยนะคะ สีขาวมุกนะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่หามองรถกระบะครอบครัวอยู่นะคะพลอยแนะนำเลยนะคะ ISUZU MU-X นะคะคันนี้ 5 ประตูนะคะ เดี๋ยวชมด้านหลังกัน อันนี้คือในส่วนของด้านหลังนะคะ พับเบาะวางของได้สบายๆเลยนะคะ ลูกค้านี่ค่ะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในตัวรถกันนะคะ ว่ามีออปชันอะไรบ้างนะคะ ภายในตัวรถนะคะ จะเป็นตัวระบบไฟฟ้านะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ ลูกค้านี่ค่ะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน จอ DVD Air Auto มีหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ นะคะ ด้านหลังก็จะมีจอกลางด้วยนะคะ ลูกค้านี่นั่งได้7ที่นั่งสบายๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ISUZU MU-X คันนี้นะคะ เป็นรถปี 2019 DVD Navigator เกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ 859,000 บาทเท่านั้นนะคะ คนซื้อเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามพลอยได้เลยนะคะ คลิปต่อไปพลอยจะนำเสนอรีวิวคันไหน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ